สวัสดีครับเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน พามาใส่ปลาซิวครับ ขวดน้ำ ขวดน้ำเฮ็ดเองเอามาใส่ปลาซิว นี่ก็เหยื่อปลา เหยื่อปลาซิว ครับ ล่ำผสมหน่อยหนึง ครับ เอามาใส่ลองเบิ่งมันสิติดบ่ ใส่ในปลาซิวครับ ปลาซิวก็แล่นยาวๆอยู่ ครับ ครับ ใส่ลองเบิ่งครับ เห็นว่าที่ หมานบ่ ครับ ครับ ครับใส่ไว้ลอยไว้อย่างนี้ครับ เอามา แปดหลังเบิ่งมันสิหมานบ่ ครับ มันสิมาเข้าบ่ ครับเดี๋ยวใส่ก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบัดยามมันสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ครับ ให้อาหารปลายามมื้อแลง มาใส่ปลาซิว ใส่ปลาซิวมี ปลาซิวก็ได้ ครับ เขาอยู่ปลาซิว ปลาซิวกับเขาอยู่ ครับ เขาอยู่ปลาซิวครับ ผู้ใดจังน้อยค่ำๆจังยามขึ้นเมื่อ ครับ อาหารปลา ครับ ว่าบ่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 ว่ามันสิออกไปเบิด นี่ครับปลาก็ได้ครับ มื้อแลงก็ลงมานั่ง เอาบรรยากาศที่เที่ยงหน้าหน่อย กลางสระน้ำ ค่ำๆยังขึ้นเมื่อคุณว่านี่ครับให้อาหารปลาแล้ว ครับ มันจะตัวใหญ่ๆ ลักออกนี้ก็หลาย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บม่วนเพลินไปยามมื้อแลง โอ้นะตัวใหญ่ๆมัน นั่งเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เบิ่งปูเบิ่งปลายามมื้อแลง บรรยากาศ สดชื่น ท้องไร่ท้องนา ครับ ใส่เบ็ดใส่มองใส่ก้างอยากกินหยัง ครับ บ่อึดหม้องหากิน ครับ หลายปูปลาหน้าน้ำ ครับนี่เนาะครับเนาะถ้าเบิ่งคลิปหน้า เดี๋ยวอั่นไปยามปลาซิวลองเบิ่งก่อนมันสิหมานบ่ ครับแล้วก็ไปเทให้เบิ่ง ให้อยู่แปดหลังครับ ครับ ครับพามายามอัน ปลาซิวใส่ไว้ ครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงนี่นะครับเรื่องมายามมันสิหมานบ่ เออครับ มีพอได้อยู่ เออครับ มีพอได้อยู่ครับ หมานอยู่ ครับใส่ไปแปดหลัง ครับเทก่อนนะครับเด้อ ครับ